สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องฮักนก ชาแนล ครับมื้อนี้มากับน้องกันสองคนครับมื้อนี้ก็อยากสีค่ำๆแน่แหละครับ มาทานน้องวุ่นน้องวายก็บ่ทันมาจักเทื่อเลยชวนน้องกันครับกินก่อนว่าซั่นได้เป็นเมนูเด็กเส้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นเมนูตำซั่วข้าวปุ้นใส่หนวดหมึกกระดองครับเอามานั่งดีๆเฮาบัดนี้ <laughs> หิวแฮงบ่ครับ ทางนี้น้องกันจะได้เป็นทางแคบหมูครับ แคบหมูอาจสิเหลื่อมแหน่น้อยครับมื้อนี้ <laughs> เพิ่มแสงขึ้นเอ้าแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้โอ้ยยับเข้ามาก่อน ลงมือเลยบ่บ่ทันละเว้าหยังเลย <laughs> พากินแล้วเอ้าแซ่บๆครับฝากตอน เอฟ ซี เฮาโอ้ตำข้าวปุ้นแรงๆครับมื้อนี้หืมแซ่บบ่ครับอืมปลาหมึก เป็นหนวดครับหนวดหมึกกระดองแกมผักกรอบครับ เป็นไรคือบ่ปากบ่ติงเลยบัดนี้ <laughs> แซ่บบ่ครับหืมบ่เผ็ดเนาะแซ่บ
เผ็ด
อืมบ่เผ็ด
เผ็ดนิดหน่อยอ่ะ
ขออนุญาตใช้มือครับมื้อนี้ <laughs> กินสองคนอืมเราได้กินแต่แคบหมูแล้วมื้อนี้อืมหนวดปลาหมึกซอสพะดำช่วงนี้คือบอกแล้วครับน้องวุ่นน้องวายเลิกค่ำครับอื้อคำใหญ่ๆ
เอ้า
อืม
พัน
อืมหั่นแล้ว มานำกันเราต้องช่วยกัน <laughs> ช่วงนี้พี่น้องบางหม้องบางบ่อนเนาะเกี่ยวข้าวเพิ่นว่าครับ เอาแล้วไวๆพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นเล้าจักหน่อยฝนตกห่ำ <laughs> ฝนตกห่ำข้าวใหม่ อืมนะครับใหญ่เลยครับ นี่แหละครับของมันแซ่บ อืม เส้นยาวครับ อืม ใส่ทั้งหนวดปลาหมึกกรุบๆ <laughs> มื้อนั้นกินตำบักหุ่งให้ครับ <laughs> เผ็ด อืม นี่แหละครับมันจังจวด อืม มืดเร็วครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังประมาณห้าโมงนี่แหละพี่น้อง แต่หาจะค่ำแล้วครับ
เอา
บ่ได้กินแต่หึงเลยเนาะซั่วข้าวปุ้นเนาะกินแต่ตำบักหุ่ง
ยังไม่กินจักปีเลย
แม่น ผักกรอบพ่อดำนะ แซ่บอยู่กินกับพ่อดำสองคนมื้อนี้ อืม คำใหญ่ๆเบิ่ง ดำเผ็ดคำใหญ่ๆก่อน อืม ของกันก็บ่ยอมแพ้กันครับ คำใหญ่แต่คำใหญ่
เผ็ด
หึ เผ็ดเฮ็ดจั่งใด
เผ็ดก็กินน้ำ
<laughs> เผ็ดก็กินน้ำ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเผ็ดก็ใส่คำใหญ่ๆคือเก่านะ อืม คือสิแล้วแลงแล้วครับมื้อนี้
เดี๋ยวแรง
แม่น คือบ่ได้กินข้าวแลงนะ หนวดหมึก อืมกรอบหนวดหมึก น่ากันกิน ว่าแต่ตะเว็นตกดินค่ำโลดครับ เผ็ดบ่ แม่นกครับเป็นผู้ตำ ส่วนพ่อดำกับน้องกันสิเป็นผู้กิน <laughs> เอาใส่เลยแม่ มานำกันเราต้องซอยกัน เนาะสามัคคีกันแม่นบ่สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่เพิ่นว่าอย่าสุเพแปลกห่างคือน้ำถูกข้าวเหนียวว่าซั้น <laughs> อืมแคบหมูกรอบแห้งนะครับทางระเบ้อหลายแห้งพี่น้องท่านใดสนใจของพ่อดำสั่งได้ครับอันนี้บ่แม่นของพ่อดำกินของเพิ่น <laughs> อืมพันแคบหมูเลยพี่น้องนั่นแหละ
น้ำหนักหนักก็มี
นำไปอ่ะอืมขออนุญาตใส่ทางแคบหมูหมูกระจกครับเส้นน้อยๆ
นี่
อืม
เส้นใหญ่มีบ่
ขึ้นง่ายพ่อดำบ่ได้ทอดครับ
ไว้ทอด
แม่น
ทอด
เส้นน้อยๆก็เอาเลย
อืออือเบียดตาพี่น้อง
<laughs> ไข่ดาวดีตาพี่น้องบ่ดีตาเจ้าของโอ้
อีแม่เหรอ
แซ่บๆจวดๆอิ่มแห้งบ่อืมพี่น้องก็สิว่ากินไปกินมาคือพากันหน้าแดงให้มันค่ำครับ
อีแม่
<laughs> ปานนั้นสิท่าเอื้อบุญวานมาแต่โรงเรียนเนาะนี่ครับต้องเฮ็ดคลิปไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นเลิกค่ำค่ำมื้อใดมาแต่เว็นก็กินนำกันบางมื้อก็พ่อดำไปรับอยู่โรงเรียนครับ
อีแม่
ฮะ
อีแม่
อิ่มแล้วเฮ็ดให้นั่งท่าอะโกย <laughs> พ่อดำได้บ่ให้อิ่มบ่
ยัง
<laughs> หืมน้องกันอิ่มปลาซ้ำครับอืมมันน้ำนัวมัน อิ่มอีหลีบ่ <laughs> มื้อแลงสิกินแลงกับหยัง
ตำบักหุ่ง
มื้อแลงตำบักหุ่ง <laughs> เอาแซ่บๆครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮามื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยนำมันค่ำครับ พี่น้องอาจสิเหลียวเบิ่งคือแสงแรงเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นแสงจากธรรมชาติครับบ่ได้ใช้ไฟส่องเนาะแม่นล่ะบ่ฮ้อยคือนั่งไห้บาดนี้เผ็ดบ่ครับ โอ้เผ็ดแฮงครับ <laughs> เดี๋ยวสิฟ้าวมื้อโยะกันอยู่ครับ <laughs> นั่งกินนำผู้เดียวเอ้าขอบคุญขอบคุณครับแฟนคลับ เอฟ ซี สุมงสุบอนสุแจครับที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้บ่าวดำกับน้องกันครับมื้อนี้ <laughs> เหลือสองชีวิต <laughs> คือเหลือน้อยแต่บ่าวดำไปโรงเรียนค่ำครับต้องขอขออภัยนำเอ้าสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็น้องกันมาบางเทื่อก็สาวนกมาบางเทื่อก็พ่อดำบ่มาผู้เดียวได้บาดนี้บ่มีหมู่เว้าครับ <laughs> อย่างขี้หลายก็ได้น้องกันครับมาเว้าเป็นหมู่เราบ่กินก็อย่าให้เรามานั่งซุ่มเอ้ามื้อนี้ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝาก เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้บ่ทันกดกดมากระดิ่งให้นำแจ้งเตือนบ่สิเป็นทาง YouTube ก็ดีบ่สิเป็นทางเพจ Facebook ก็ดีเอ้าขอบคุณหลายๆครับหลังจากมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ